โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมอยู่ผม PHACHSER นะผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft เอาชีวิตรอดบนเกาะ SkyBlock กับแฟนผมนะครับผม เนี่ย เนี่ยแฟนผมเองครับ ไม่สามารถพูดได้นะครับนี่ bye bye อยู่ ดูดูดูตาแฟนผมเลย เนี่ยนี่เท่าเนี่ย <laughs> ไปเราเริ่มขุดต้นไม้ดีกว่า เธอเธอให้หน้าที่แฟนผมขุดดีกว่าเรามาดูในหินดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง อืมมีลาวากับน้ำแข็งอะ อืมเราต้องทำฟาร์มหินอัตโนมัติใช่ไหม เราก็ต้องขุดสี่บล็อก สอง สาม สี่โอเค ได้ดินมาสี่อัน เก็บไว้จะเอาไว้ขยับขยาย แล้วขุดอันนี้อันนึงจึ๊บ ไว้นี่หินก่อน ก็เอาน้ำแข็งมาตรงนี้ แล้วก็ทุบ อุ้ย ทุบ แล้วก็เอาลาวามาตรงนี้ จะเกิดเป็นหิน นี่ไง โอเค อันนี้เราก็ต้องการรอเอาไม้ เดี๋ยวผมจะเคลียร์หญ้าบนไอ้นี่ก่อน จึ๊บ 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 เดี๋ยวผมเผลอตีแฟนเนี่ยต้องค่อยๆ เอ้ยผมย้ายย้ายหีบไปตรงนี้ละ เพราะย้ายอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวมันโดนลาวามันไอ้นี่อีกเดี๋ยวมันอุ้ยอ๋อของ นึกว่าจะตก เออขอไม้ทำ pickaxe หน่อยสิ ตรงนู้นเป็น อะไรอ่ะเขาเรียกว่าต้นอะไรอ่ะโอ้มีหลายเกาะเว้ย ไหนเธอเอาพิเธอเอาไอ้นี่เปล่า pickaxe บอก ไม่ต้องสงสัยนะคนดูว่าผมคุยกับแฟนเนี่ยผมอยู่บ้านเดียวกับแฟนครับ โอ้โอเคหาทางละ จึ๊บ ได้มาสี่อันโอ้ต้องคราฟอีก หกอันพอดี อ๋ออ๋อเนี่ย อะไรอะไรหล่นต้นไม้เหรอ ไม่เป็นไรอ่ะเธอ pickaxe ไม้อยู่ข้างใน แล้วขุดนี่เอง อุ้ยกลัวตกจังเลย แต่ไม่ตกหรอก บล็อกเธอตกเลยเนี่ย โอเค ผมว่าต้องทำไอ้นี่ก่อนวะกันตก เฮ้ยเด้งกลับหลัง โอเค เดี๋ยวเอาบล็อกที่เหลือมาต่อเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว จึ๊บจึ๊บ เธอคนขุดเองเลยนะ อุ้ย ไม่พิมพ์อะไร ทำอะไรไม่มีอะไรให้ทำเลย จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ โอเค ใช่เราต้องรีบต่อไปเลยเนาะ เขาต้องการหิน โอเคระหว่างนี้ก็รอแฟนผมขุดก่อน เอาเข้าตัวเธอ <laughs> ดูสกินแฟนผมสิ ห้าอันไม่พอหรอก ต่อไปข้างๆ ต่อไปอีกเกาะหนึ่ง ต้องขยับขยาย อี พี แรกเราไม่น่าจะมีอะไรมากนะคนดู เพราะเราต้องขยับขยายไปตามกงตามเกาะอย่างเงี้ยไปเก็บคงเก็บของไม้เอามาเพาะพันธุ์ผมว่า ตอนนี้ต้องรอแฟนผมขุด อืม มีประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เกาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดเกาะ ใครจะขุดเหรอ มันไม่มีไม้เลย สามอันเลยนะ อ๋อ ขุดตั้งนานได้สิบอัน โอเคได้ยี่สิบสี่อัน ยี่สิบสี่อันก็จะต่อไปอย่างตรงตรงตรงอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย หึมีน้ำอะไรอยู่ข้างล่างวะ โอเค ผมจะต่อไปเรื่อยๆนะ ค่อยๆต่อครับ ผมต่อฟ้าบิดไม่เป็นหรอก ต่ออย่างเงี้ยแหละ ชิวๆสุดแล้ว ไม่งั้นตกไปตายทำไงอ่ะ
Two hours later.
จึ๊บ โอเค งั้นเดี๋ยวรอพวกต้นมงต้นไม้มันลงมาเองแล้วกัน โอ้หลอดอาหารเริ่มลดแล้วอ่ะ ไม่มีสัตว์เกิดเลยเหรอ ต้นไม้ผมก็ยังไม่โต นั่นดิ เฮ้ยระวังตกอ่ะ อ้าวแล้วบล็อกดินไปไหนวะ อ้าวอย่าบอกบล็อกดินตกอ่ะ จบแล้ว ตรงไหนดีวะ ตรงไหนดีตรง ตรงนี้แล้วกันฮะ เผื่อจะโต โอเคผมเริ่มขยับขยายตอนเนี้ย จึ๊บ ก็ได้มาไม่กี่อันแล้ว ได้มาไม่กี่อันแล้ว เฮ้ยหิน เอาชุดได้เหรอ ไม่เบื่อบ้างเหรอ อืม จึ๊บ เอาขยายนะ กี่ขุดนานแล้วเนี่ยเธอตั้งแต่ต้นคลิปแล้วเนี่ย แฟนผมยังไม่เหนื่อยมั้งเนี่ย เขาไม่อยากให้ผมขุด โอเคแล้วมั้ง นี่เก็บ ต่อข้างหน้ามั่ง เฮ้ยอ๋อนึกว่าผมลอยได้ไงตกใจหมด โอเคผมว่าต้องขยายไปฝั่งข้างๆมั่งเอ้ยข้างกว้างอะไรวะข้างๆมั่งไอ้ลิ้นเป็นไรวะ มันดูแคบมากเลย โอเค จึ๊บต่อต่อ โอเค เอ้ยเด้งไปตรงนู้นลายตาเนี่ยเริ่มลายตาแล้ว โอเค ใหญ่ขึ้นเยอะเลยว่าไหม แต่บล็อกดินมีกระจึ้งหนึ่ง ให้ผมไปดูอันนู้นเนี่ย เฮ้ย เออ ไม่ได้ ต้องรอต้นไม้โตก่อนใช่ไหมเธอถึงจะปลูกต้นโกเอ้ยเมล็ดโกโก้ได้ อ้าวเหลือสามหลอด ฮะ เอออุ้ย ฝนหยุดตกแล้ว ดีใจจัง เฮ้ยเหมือนมีอะไรตกไปตะกี้ โอเค ได้เมล็ดมา ที่ผมรู้แล้วจะทำอะไรดี โอเค ผมจะขโมยบล็อกดิน น่าขโมยแล้วเท่านี้พอละ บล็อกดินสามอัน บล็อกดินสามอันน่าจะเพียงพอ โอ้ผมวิ่งไม่ได้แล้วท่านผู้ชม เพราะหลอดอาหารผมจะหมด ไม่โตแล้วทีต้นไม้ แปลกว่ะ แปลกมากเลยอ่ะ แบบว่านานมากแล้ว อืม รออาหารเธอลดบ้างยัง ยังไม่ลดเลยเหรอ โอเคผมจะค้าไปในนี้แล้วกัน ตัวไหนปลูกได้มั้ง นี่ปลูกได้แค่สองจุดนี่เนาะ แปลกๆแฮะฟาร์ม โอเค เอา ไม่มีสี่อันนี่ทำไมมันหายไปอันหนึ่ง เธอมานิดมานิดเธอมีไหม เฮ้ยต้นไม้โตแล้ว เอ้าโดนไฟ เฮ้ยโดนไฟไหม้ เอาเอา เอ้ย เอ้ยเอ้ยไฟไหม้เฮ้ยไฟไหม้ได้ไงวะ อ่าใช่ครั้งที่แล้วก็ปิดหรือเปล่า เอาอันนี้ปิดเอาอันนี้ปิด เอาอันเล็ก นี่นะ โอเค ไฟไหม้ตกใจหมดเลย เฮ้ยหรือว่าจะเก็บต้นไม้ไว้ เอาบล็อกหายอันหนึ่ง อ๋ออยู่นี่ ปลูกโกโก้เลยเหรอต้องเอาเมล็ดโกโก้ไปวางใช่ไหมวางตรงต้นไม้ โอเค ให้ผมเห็นต้นไม้โตจะขุดอย่างเดียวเลยไหม โอเค ตัดสักอันสองอัน ให้มี monster เกิดบ้างอ่ะ เฮ้ยเสียง เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยตก ไม่ ไม่ ไอ้อันนั้นสองชุดเลยอ่ะ กลับอะไรก็ได้เอ้ยกลัวเอ้ย ไม่รู้จี้ ระวังนะ ผมตก มันคือปลากระเบนใช่ไหม หรือตัวอะไรอ่ะ โอ้โหผมได้รีเรียไปในตัวด้วย มาสิลงมาสิ ลงมาฮัลโหล มา มาสู้หน่อยมา เก่งแน่ เก่งทีผือแน่ มา โอ้ทีงี้ไม่มา อะไรวะ มาเย้ย อุ๊ย ได้มาเส้นหนึ่ง ไผ่เส้นหนึ่ง อ๋อนี่ไงแมงมุมอีกตัวหนึ่ง อันนี้สิ จึ๊บ เฮ้ย เฮ้ยปลากระเบนมา อะไรล่ะ อะไรล่ะ ได้มาแล้ว ได้แมงมุมมาแล้ว จึ๊บ เมื่อกี้ครับผิดไปว่าโชว์ โชว์โง่เลย คนจะตกปลา ตกปลาในบ่อเนี่ย คนดู อุ้ย คนดูคิดว่ามีไหม เฮ้ย ปลาอยู่กับใครวะ อยู่กับเธอหรือเปล่า โอเค บ่อเขาเนี่ยมีปลาท่านผู้ชม ท่านผู้ชมว่าไงอะ มันคือ Minecraft ครับ มัน อ่ะ เราถือไปฮะ สามตัวเนี่ย มันกินปลาเหรอ อ้าว เนี่ยรูปแมว หมดแล้ว ไม่ให้ไปตีแมวตก เฮ้ย อ๋อ เหตุผลว่าแอปเปิลหล่น โอเค เอาปลากี่อันครับ เอาปลาสองอันใช่ไหม โอเคได้มาแล้วหนึ่ง ทำอะไร เฮ้ยลามามา ก็ว่าอยู่อะไรตกวะ เธอมาเอาเชือกสิ ไม่ต้องการตกไป โอเคเออได้อ่านมามา ไม่อยู่ๆลามาเกิดผมก็ว่าอยู่อะไรตก อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเชือกตกวะเนี่ย ทำไงดีอะ ทำไงดีทำไง ไม่ลามา ทำไงวะ ทำไงดีอะ ไม่ได้ต้องการลามะผมต้องการเชือกอย่างเดียวเลย น่า ยังไงนะ มันล่ามไม่ได้ ใช่ อ่าเนี่ยไปดูวะ นี่ผมทำไงดีวะ เฮ้ยเฮ้ย นี่ผมทำไงดีวะ ต้องมันต้อง เฮ้ยยังไงอ่ะ ต้องการเชือกเลย ไม่ลามะเราคงต้องปล่อยเค้กแค่นี้แหละ เฮ้ยไม่มันไม่ตกเลยอ่ะ เราจะหาทางช่วยลามะยังไงวะ ยังไม่ตกเหรอ เฮ้ย เธอค้านี่ไม่ให้เขาหน่อยดิ อุ้ยเกือบตกเกือบตก เธอค้านี่ไม่ให้เขาหน่อย ครับไปเขาไปเอา เดี๋ยวผมจะช่วยลามะเสร็จเดี๋ยวผมจะ อืม ทำไม โอ้อาหารเริ่มลดละ ต้องหาวิธีช่วยลามะ เราต้องเอาเชือกใช่ไหมเธอ เฮ้ยแมวจะไปไหนอะ ผมต้องหาวิธีช่วยลามะท่านผู้ชม เฮ้ย อ้าวลามะตกแล้ว เออผมก็เพิ่งคิดได้ว่ะ ถ้าเราต่อสูงสูงลามะก็จะสูงตามนี่ว่ะ ใช่ไหม เฮ้ย ผมก็เพิ่งคิดได้ว่ะท่านผู้ชม โอเคครับผมก็เดี๋ยวผมว่า เราก็พอกันเท่านี้ดีกว่าครับ อี พี หนึ่งเนี่ย ใช่ไหมเธอ เราพอกันเท่านี้ดีกว่า ผมว่าเราก็ขยับขยายได้เยอะนะ แต่ผมเสียดายว่ะ ผมเสียดายลามะว่ะ ทำไมผมโง่จังวะ เฮ้ย ทำไมผมโง่จังเหรอ ผมก็แค่ต่อบล็อกขึ้นสูงเรื่อยๆอ่ะ มันก็ได้เลยนี่ ทำไมผมโง่จังวะ แอบตบกระบาลตัวเองสักสามสี่ทีอ่ะ เอ้าแมว โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ถ้าคนดูอยากให้ผมทำอะไร อยากให้ผมสร้างอะไรบอกได้เลยนะครับ ใน เอ่อ ซีรีส์ SkyBlock กับแฟนนะครับ อยากให้ผมทำอะไร ยังไง หรือว่า มีอะไรให้ทำใหม่ๆ ก็ลองบอกกันได้ครับ โอเคครับ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายผม เฮ้ย บ๊ายบายผม แปลกๆอะ บ๊ายบายครับผมครับ บ๊ายบายหน่อย นี่นี่บ๊ายบายครับ บ๊ายบายอีก นี่ โอเคครับ เจอกันครับผม อี พี หน้า จุ๊บจุ๊บ